เช้านี้เราเดินทางออกจากเมืองวาตอนะครับ เราจะเดินทางไปเมืองดาราสกัดนะครับ เมืองดาราสกัดเนี่ยก็เราก็นั่ง domestic flight นะครับ เพื่อที่จะบินไปแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเองนะครับ ที่ดาราสกัดมีอะไรน่าเที่ยวหรอครับ ทะเลทรายโกบีครับเพื่อนๆครับ เราจะไปเที่ยวทะเลทรายโกบี แล้วก็จะไป ดูซากฟอสซิลของไดโนเสาร์นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาไปดูกันก็คือไปดูนกแร้งเขานะครับ เพราะนกแร้งเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณ เทือกเขาสูงๆนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะฮะ เราไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสได้ดูนกแร้งเขาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องกันแล้วนะครับ ที่นี่เนี่ย สายการบินที่เราเดินทางก็จะเป็น Mongolian Airlines นะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยเราจองไฟไว้ช่วงเย็นประมาณสัก ห้าถึงหกโมงเย็นนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าไฟมีการเปลี่ยนแปลงครับ ออกเดินทาง เจ็ดโมงเช้าครับ ทุกอย่างแผนเราก็เลยต้องเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ก็ยังไงเพื่อนคนไหนนะครับที่ติดตามผมมานะฮะ ก็ฝากติดตามกันต่อไปนะฮะ เพราะว่าเราจะไปที่ดาราสกัดกันเจอกันครับ เกิดเกิดอาการงงๆนิดหน่อยนะครับ คือจริงๆแล้ว gate ของเราคือ ยี่สิบสี่นะฮะ แต่ว่าที่นี่นะไม่มี gate ยี่สิบสี่ เป็น gate ยี่สิบ ผมก็ถามเจ้าหน้าที่แล้ว เขาบอกให้รอที่ gate ยี่สิบ ปรากฏว่าพอมาถึง รอหน้า gate ยี่สิบ ใช่ไหมครับ เจ้าที่ก็บอกขึ้นเครื่องได้เลย แต่ตรงป้ายนะฮะไม่มีเขียนว่าเราจะไปดาราสกัดนะครับ ก็เป็นที่เมืองอื่นนะฮะเขาก็ ผมก็เขาบอกให้ผมขึ้นเครื่อง ผมก็อ่าตอนนี้เราก็ลุ้นนะฮะว่าเราจะไปถึงหรือเปล่านะฮะ คือกำลังงงกับการทำงานของที่นี่อยู่นะครับ Mongolia Airlines Domestic นะก็เป็นเครื่องบินขนาดเล็กนะครับ แบบสองสองนะครับอ่าคล้ายๆกับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเลยนะครับ ก็วันนี้ผมสบายฮะคนไม่เยอะเลยได้นั่งคนเดียวเลยนะครับ
Аврах гарц нь урд хэсэгт хоёр, дунд хэсэгт хоёр, нийт дөрвөн.
ผมมาถึงเมืองดาราสกัดแล้วนะครับ ลงจากเครื่องมานะฮะเข้ามาในอาคาร airport ก็เจอนี่แหละครับ หัวไดโนเสาร์นะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเจอซากไดโนเสาร์เยอะมากๆนะฮะ เรามาถึงทะเลทรายโกบีแล้ว อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านในของอาคาร airport นะฮะค่อนข้างอบอุ่นนะครับ เป็น airport ขนาดเล็กๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็ลงจากเครื่องเสร็จนะฮะ เราเข้ามาในอาคารแล้ว รับกระเป๋านี่เราต้องออกไปด้านนอกอาคารนะครับ ก็จะมีอีกอาคารหนึ่งสำหรับรับกระเป๋านะครับ ไปครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปบุกทะเลทรายโกบี ไปตามหาไดโนเสาร์กันออกมาจากนอก airport นะฮะ อาคารตรงนี้นะฮะก็เป็นอาคารที่เอาไว้รอรับกระเป๋านะฮะ ตอนนี้กระเป๋าเรายังไม่ลงมานะครับ ที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังนี่คือ airport นะครับ ชื่อว่ากอรวันไซคันนะครับ อ่านออกต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ชื่อ airport อันนี้เนี่ยเป็นชื่อของภูเขานะครับที่อยู่ในที่นี่นะฮะไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นเป็นไกด์นำเที่ยวของผมนะครับนี่ฮะไกด์นำเที่ยวผมชื่อว่าเอแคร์
Hi.
โอเคครับเดี๋ยวเรา
Гурван сайхан.
อ่านี่ฮะชื่อที่ถูกต้องนะครับ how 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 to spell how to spell this airport
Гурван сайхан аэропорт.
นะแปลว่าภูเขานะครับที่อยู่ในเมืองนี้นะเป็นภูเขาขนาดใหญ่นะฮะที่มีความสวยงามมากนะครับ ผมผมนี่สะกดนะฮะอ่านออกเสียงอาจจะผิดพลาดนะต้องให้คน
This language.
local พื้นที่นะเป็นคนพูดนะครับ
Гурван сайхан is name of these mountains.
โอเค
Mountain range.
รถคันนี้นะครับเราจะไว้ใช้เดินทางในการท่องเที่ยวทะเลทรายโกบีนะครับ ก็เป็นรถแวนออฟโรดนะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยฮะปกติก็จะเป็นเป็นบ้านเราก็จะเป็นแบบ Fortuner ใช่ไหมฮะแต่ที่นี่ก็จะเป็นแวนฮุนไดนะครับอ๋อนี่มาฮะเขาต้องให้เราล้างมือนะฮะเพราะว่าเราสกปรก เดี๋ยวนำเชื้อโรคมาสู่สัตว์ป่านะครับที่นี่เนี่ยถนนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะจะไม่ได้แบบลาดยางหรือเทคอนกรีตแบบสวยๆนะฮะก็จะเป็นถนนที่แบบอ่าเอาเอาหินมาโรยนะฮะไม่รู้ว่าตรงไหนคือถนนนะฮะก็เหมือนแบบขับตามใจฉันตับขับตามความชอบใจนะฮะเราก็จะต้องเดินทางกันแบบนี้นะครับครับนี่คือภูเขานะครับ ก็เป็นภูเขาเป็นเทือกยาวเป็นลูกนะฮะชื่อว่ากูวาไซคันนะครับที่ airport เนี่ยเขาก็ใช้ชื่อภูเขาลูกนี้แหละฮะในการตั้งชื่อ airport นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยโชเฟอร์บอกขอเติมน้ำมันก่อนนะครับ เราก็เติมน้ำมันนะ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่าคิวยาวมากเนี่ย จอดยาวออกไปตรงนอกถนนเลยนะประมาณ สามถึงสี่สิบ คิวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเติมน้ำมันเสร็จนะเราก็จะออกลุยเที่ยวท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับคิวยาวถึงนู่นฮะยาวแค่ไหนลองนับคันดูครับนี่ นี้เราโชคดีมากๆนะครับ ได้เจอเลียงผาด้วยนะครับ สามตัวนี้กำลังเดินเดินไต่เขาขึ้นไปอยู่ อุทยานโยเวเล่นะครับ ก็ เป็นหุบเขาหมู่บ้านนะครับ เล็กๆเนี่ยก็เราสามารถที่จะเดินท่องเที่ยวได้นะครับ ก็เข้าไปประมาณ สอง กิโลกับอีก สอง กิโลนะฮะแต่ว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่มาเที่ยวที่นี่นะฮะเราไม่อยากเดินเนี่ยก็มีอีก choice ทางเลือกหนึ่งนะก็คือขี่ม้าแบบผมเนี่ยแหละครับ คนละ สองหมื่น นะฮะก็ประมาณ สองร้อย บาทเองครับ ผมว่าสบายกว่าเยอะนะฮะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่แบบเออมันแปลกดีนะฮะก็นานๆทีจะได้ขี่ม้านะฮะแต่ผู้ชายนี่ขอให้มีความระมัดระวังนิดนึงฮะเพราะว่ามันกระแทกก็เจ็บไข่เหลือเกินนะครับ ก็ต้องจัดท่าให้ดีนะครับ ก่อนที่ ม้าจะเดินนะครับ ตอนนี้แบบวิวสวยมาก ก็จะมีแบบเออ แบบเป็นลำธารเล็กๆนะครับ แล้วก็เราก็อยู่ในหุบเขานะฮะสองข้างทางก็จะเป็นหุบเขาแบบนี้เลยนะครับ มีนักท่องเที่ยวแบบเดินก็มีนะครับ หรือว่าจะนั่งขี่ม้าก็มีนะครับ ก็ชิลสบายดีนะครับ โยวิลเล่เนี่ยก็เป็น สถานที่ที่อยู่ในหุบเขานะครับ ก็สองข้างทางที่เรา เดินเที่ยวก็จะเป็นหุบเขานะครับ แล้วก็เพื่อนคนไหนเนี่ยนะครับที่มาที่โยวิลเล่เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเดินท่องเที่ยวได้นะครับ แต่ว่าระยะทางเนี่ยเข้าไปก็ สอง กิโลเนาะออกมาก็อีก สอง กิโลรวมกันก็เป็น สี่ กิโลด้วยกันนะฮะแต่ว่าเราก็มีอีก choice ทางเลือก หนึ่งนะฮะที่แบบเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเดินนะก็เหมือนผมเนี่ยขี่ม้านะครับ กับเจ้าม้าน่ารักน่ารักตัวนี้นะครับ คนละ สองหมื่น นะครับ ก็ตกประมาณ สองร้อย บาทนะฮะก็ เป็นอะไรที่แปลกนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่แบบเออนานๆทีเราจะได้ขี่ม้า ชมวิวท่ามกลางหุบเขานี่สูงๆแบบนี้นะครับ ก็ ชิลมากนะตอนนี้แล้วก็สองข้างทางเนี่ยก็จะเห็นลำธารแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีมาก เรานั่งม้ามาถึงแค่บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเดินต่อเข้าไปด้านในนะครับ เพราะว่าม้าเนี่ยไม่สามารถเข้าไปด้านในได้แล้วนะครับ อ๋อขายพระเครื่องเหรอครับ ตรงนี้เขาขายพระเครื่องหรือเปล่าฮะ อ๋อไม่ใช่นะ เป็นหินแกะนะครับ หินแกะสลักนะ ก็เป็นของที่ระลึกครับ อยู่ในหุบเขานะฮะ ด้านในเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นลำธารแล้วก็ไหลเป็นเหมือนน้ำตกลงไปในซอกเขาด้านล่างนะครับ ที่โยวิลเล่เนี่ยนะครับ ก็เป็นหุบเขาที่มีความสวยงามมากนะครับ สองข้างทางจะเป็นภูเขาสูง ตรงกลางและแค่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นลำธารเล็กๆนะครับ เวลาตอนที่เดินเข้ามาบอกได้เลยว่าบรรยากาศโคตรสวยโคตรฟินเลยเหมือนเราอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะ แต่นี่คือสวิตเซอร์แลนด์มองโกเลียนะครับ แล้วก็มีความที่เป็นธรรมชาติจริงๆ ไม่ได้แบบเติมแต่งอะไร แล้วเขาก็ไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาเลยนะครับ การเดินเข้ามาเนี่ยเมื่อกี้เราก็นั่งมาเข้ามาประมาณสองกิโล แล้วก็เดินต่ออีกนิดเดียวเองนะครับ ก็คนไม่ค่อยเยอะด้วยขนาดช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงหน้าท่องเที่ยวนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งท่องเที่ยวนะฮะที่เราสามารถที่มาเที่ยวธรรมชาติที่มองโกเลียได้ แล้วก็ระหว่างทางที่เราเดินเข้ามาเนี่ยผมก็จะเจอสัตว์ป่าตัวเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นกระต่ายนะครับ หรือก็เมื่อกี้ก็เจอกวางด้วย ก็เป็นแบบสัตว์ป่าที่อยู่ตามธรรมชาติจริงๆ ก็ มามองโกเลียนะฮะเพื่อนๆ ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็คือเอ่อเป็นหลอดนะฮะ คือที่พักสไตล์แบบมองโกเลียแท้ๆเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็น เป็นเต็นท์เป็นซุ้มกลมๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับ เป็นเหมือนโรงแรมนะครับ อยู่แบบ กลางแบบกลางทะเลทรายเลยครับ ตอนที่เรามาเนี่ยนะฮะ คนขับรถเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าเขารู้แน่ว่าตรงนี้มีที่พักหรือตรงนี้เนี่ยไปร้านอาหาร เพราะว่าไม่มีถนนเลยนะฮะ เหมือนแบบแบบวิ่งบนพื้นโล่งๆเนี่ยครับ แล้วเราก็มาถึงตรงนี้นะครับ มื้อกลางวันวันนี้นะครับ เรามาทานอาหารกลางวันกันกลางทะเลทรายเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะก็จะเป็นกระโจมยักษ์นะฮะเป็นภัตตาคารกระโจมยักษ์แล้วก็ตอนนี้เนี่ยด้านในนี่บรรยากาศแบบอบอุ่นมากแต่ด้านนอกนี่หนาวมากนะแต่เหลือเชื่อนะว่าที่นี่ก็ไม่ได้มีฮีตเตอร์แล้วก็ไม่ได้ติดแอร์ด้วยแต่ทำไมอากาศมันถึงอุ่นฮะก็คงเป็นสไตล์ของคนมองโกเลียนะครับที่เก็บความอบอุ่นไว้ในกระโจมนี้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวอาหารวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะเราทานอาหารกันแบบท้องถิ่นของมองโกเลียนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทานได้หรือเปล่าหรือหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะฮะเชฟเขากำลังทำให้เราอยู่ครับอาหารจานแรกนะครับก็เริ่มต้นด้วยซุปฟักทองนะครับนี่ควันขึ้นมาเลยเพื่อน คือควันขึ้นอย่างเงี้ยตอนแรกเราเข้าใจว่าร้อนนะมันไม่ร้อนนะคือแบบพอดีเลยครับ รสชาติออกจะจืดไปหน่อยนะครับแต่ก็ฟักทองแบบค่อนข้างจะเข้มข้น
ชาติ
เอ่อเป็น
มีรสจืดอย่างเดียว
เส้นเอ่อเหมือนเส้นหมี่เส้นบะหมี่นี่คือเส้นบะหมี่นะฮะผัดเนื้อแกะนะฮะแต่ว่าตอนนี้แบบ กลิ่นหึงนะ
อืม
<laughs> กินไม่ได้
กินคำเดียวต้องกินน้ำชาล้างปากอ่ะคิดดู เออไม่ไหว
รสชาตินี่บอกไม่ถูกนะฮะ
คือเขาแปลง
จะจะเส้นก็ไม่เหมือนกับแป้งเนาะ อะไรไม่รู้
มันเป็นแป้งแป้ง
แต่เนื้อนี่กลิ่นกลิ่นนี้ใช่เลย
เออ
น่าจะไม่แกะก็แพะ
Tourist Center นะครับ ด้านในก็จะขายของ souvenir นะครับ เป็น Product Local ของมองโกเลียนะครับ เดี๋ยวเรามาลองหมวกมองโกเลียกัน เหมือนหมวกอิสลามเลยครับ อันนี้คือชานะครับ ผมมองแล้วเหมือนแบบเป็นโจ๊กเลยฮะ อันนี้เป็นเอ่อ souvenir นะเป็นของขวัญที่ซื้อเอาไว้ซื้อฝากเพื่อนๆนะก็จะเป็นวอสก้านะครับที่ทำมาจากนมอูฐนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น product ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของท้องถิ่นที่มองโกเลียนะครับก็จะมีพวกวอสก้ามีนมอูฐนะครับหรือว่าเป็นพวก ซากพืชต่างๆนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นเครื่องดื่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็น gift set เลยฮะจะมีทุกอย่างเลย
Ask Juniper.
เดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตที่มองโกเลียกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่มองโกเลียเนี่ยมีอะไรบ้างนะเข้ามานะฮะบรรยากาศด้านในก็เงียบเหงานะฮะไม่มีคนเลยนะครับ
ก็ครับ
ของเนี่ยก็จะคล้ายๆกับที่บ้านเรานะ ก็จัดเรียงเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผ้าอนามัยนะฮะ แล้วก็จะเป็นพวกยาสีฟันสบู่แชมพูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนของกินดีกว่า ส่วนมาก product ที่นี่นะครับ จะเป็น product มาจากเกาหลีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอ้โห อันนี้เอาเอ่อพวกคุกกี้ฮะมาไว้ในตู้แช่เลยนะครับที่นี่ เนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ส่วนมากก็ product ที่นี่เป็นแบบ product มาจากเกาหลีนะฮะ เหมือนกับคนที่นี่จะชอบของเกาหลีนะครับ เดี๋ยวเรามาหา local beer กันว่า local beer เป็นมีอะไรบ้าง ตามหาจนเจอนะ local guide บอกว่านี้เป็นมองโกเลียเบียร์นะครับ แต่ก็แอบสงสัยอยู่นิดนึงอันนี้ฮะ ตอนแรกมองผิวเผินนึกว่าเบียร์สิงห์นะฮะ เบียร์สิงห์บ้านเราแบบตัวหนังสือฟอนต์ใกล้ๆกันแล้วตัวนี้เป็นมังกรนะไม่ใช่สิงห์นะครับ อันนี้เป็น the best ของมองโกเลียนะเบียร์คืนนี้เราเบื่ออาหารมองโกเลียแล้วนะครับ เพราะว่าทานอาหาร local มาสักสองสามมื้อแล้ว ก็เลยเปลี่ยนมาทานเป็นอาหารฝรั่งบ้างนะ มื้อนี้เราก็ทานกันที่โรงแรมนะ เพราะว่าจะได้แบบง่ายๆ พักผ่อนสบายๆ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะออกลุยกันต่อนะครับ อาหารที่โรงแรมนี้นะ ก็ตอนแรกก็เข้าใจว่าแบบเออคงจะธรรมดาธรรมดานะ แต่ขอบอกเลยว่าเขาทำอาหารฝรั่งได้อร่อยมาก อย่างพิซซ่าเนี่ยแบบแป้งกรอบชีสเนี่ยหอมมากนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะอันนี้เลยฮะ เนื้ออันนี้เนี่ยตอนนี้แบบกลิ่นหอมมากนะครับ แล้วก็จะ enjoy มื้อนี้นะครับ เพื่อในวันพรุ่งนี้เราจะออกลุยเดินทางกันต่อที่ทะเลทรายโกบินะครับ